อันนี้เราสั่งบูธมานะคะ เขากำลังมาส่งบูธที่ร้าน เราจะเอามาตั้งข้างนอกก่อนนะคะ รู้สึกมันจะยาวมากนะคะ เพราะว่าเราจะเอ่อสั่งบูธใหม่มาติดตั้งที่ร้านนะคะ ทุกคนนี่เขากำลังบริษัท ที่เราสั่งจะอยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ นี่คือรถรับส่งนะคะ นี่คือรถเดลิเวอรี่ที่เขาเอามาส่งให้เรา รู้สึกว่านานมากนะคะเรา <laughs>
Not, not, they're not bad.
Yeah. He can help you. สองสาม
Installer to put them in?
No. Yeah, we we do it. โอ้เขาเก่งมากนะเขาเอาเข้ามาคนเดียว แต่ว่าก็เสียวๆอยู่นะทุกคน เขาอยากให้มีคนไปผลักข้างหลังให้ก็เลยเรียกพี่มาช่วยเดี๋ยวกัน
Stand there and go like this.
เออ stand.
Ready?
Yep.
Okay, you're good.
Good.
You're good. I didn't want it to fall.
<laughs> เขากลัวมันตกเขาต้องการคนผลักช่วยข้างหลังอ่าโอเค Good.
Is there, is she going to sign for this? Move a little bit more. Can we move to? Yeah, yeah.
เอาเข้าไปข้างในก่อน ไม่รู้ว่าพวกเราจะต้องเอาเข้าไปได้ตอนไหนนะคะ ต้องเก็บไว้ด้านนอกก่อน เพราะตอนนี้เราเปิดร้านเราไปติดตั้งไม่ได้ ต้องรอช่างก่อนด้วยนะคะ โอเค you done. Oh, thank you so much.
Thank you.
อ่าฮะได้เวลาติดตั้งแล้วค่ะ เราจะติดตั้งก่อนนะคะ มันจะเป็นอย่างไรเอายกเอาเข้าไปก่อน จริงๆมันน่าจะเอาเข้าข้างหน้าเนาะเออระวังเด้อระวัง
วางลงหมดเลย วางลงก่อน
เออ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 ระวัง
วางเลย
โอเควางก่อนวางก่อน
เอาแก
เอาไปใส่ก่อน
แต่จริงๆไม่ต้องติดก็ได้นะ
มันก็มันไม่ได้ไปฝัง
วางไปเลยจบเนี่ย
มันจะเคลื่อนไหมแค่นั้นแหละ
เพื่อนแน่นอนแต่ว่า
เออมันจะเคลื่อนไหมไอ้ปัญหา
มันบ่มีไอ้ที่แผ่นหยังมาให้เรายึดกับพื้น
แต่ถ้ามันติด ยาวก็น่าจะดีนะอะลอง
เอาใส่
ฮะ
มันมันบ่เคลื่อนดอก
มัน ตัวนี้หลบหน่อยแล้ว หลบหน่อยแล้ว
<laughs> ตัวนี้ขยับออกมาลูก
ตัวนี้หลบออกไป
แล้วอีกตัวมาแล้วอีกตัว
แป๊บนึงเออเอา
มันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะคะทุกคน
ยกสูงเลยพี่ยกสูง
ค่อนข้างหนักอยู่นะ
ข้างล่างมีอะไร
เราต้องเอาเข้าด้านหลังเพราะว่าเข้ามาส่งด้านหลังนะคะ
อะไร
ไม่มี
เข้าข้างหน้าไม่ได้โอเค ติดไหมไม่ติดโอเคผ่าน
วางวางเลยวาง
วางก่อนเลยค่ะ
ช่วยเงยหน่อยนะ
โอเค
แล้ว
นี่ตัวที่สอง
แต่อัน โอ้ยระวังเลยระวังรักจ้ะ โอ้โหเต็มเต็ม
<laughs>
ไม่ต้องเสียตังค์ขนของ
อันนี้บูธบูธตัวเก่า จริงๆจะจะเปลี่ยนสีแดงนะทุกคนแต่ว่าเออมันตัวเก่ามันเป็นสีดำเราก็ต้องเอาสีดำนะคะ
จริงแล้วมันต้องเป็นสีแดง แดง
เหลือกี่ตัวคะนี่ มีตัวน้อยมาด้วย เพราะว่าตัวน้อยเราต้องเอามาเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งไงลูก โอเค นี่ตัวที่สามใช่อันนั้นต้องยึด ไอ้ไอ้ตัวน้อยอย่าอย่าเพิ่งเอาเข้าไปเพราะว่ามันต้องใช้ช่าง เอาแต่ตัวยาว ตัวที่สาม
กระดาษของใครของมัน
เห็นว่าเขาเห็นมันก้อนหินเนาะ ยกเล่นก็ว่า
ออกเสียงไม่โทร <laughs> ไม่ใช่ออกเสียงเอก
สบายบอ
ก็เหมาะสำหรับนั่งกินข้าว
ลองเอานอนลองนอนจ้าลองนอน
นะ
พอได้ไหม
ใหญ่ขึ้นไหม มันยังเหรอนี่
มันเข้าเข้าแบบนั้นเลยเนาะ
ป้า
เอาอันนี้มันมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่อันเนี้ยฝั่งเนี้ยมีสี่แต่ฝั่งนั้นอะ
สี่สี่ถูกต้องละสี่
ข้างหน้า คนคนละอัน
เอาไปเอาแล้วครับ
ป้าได้เฮ็ดมันเล่น
อันเล็กใส่ไม่ได้หรอกมันต้องถอดเพราะว่ามันติด
เฮีย
โอ๊ยติดจีน
เอาแว่นตา ตัวเล็กแต่แข็งแรงมากเลยนะทุกคน
ไม่ต้องมีมดลูก
<laughs> น้องมันตัวเล็ก
มดลูกไปหมดละ
ตัวเล็กแต่แข็งแรงมากๆ ผู้ชาย ผู้ชายมีไม่พอ <laughs> โอเค เอาอึด
เอาลงมาตั้ง
<laughs> เออ เก่งมาก เก่งมาก โอ้ เริ่มสวยแล้วจ้า เออ เก่งมาก <laughs> เราได้สามตัวแล้วนะคะ
อันนี้ต้องไป อันนี้ต้องอยู่ริมพี่ต๋องเพราะว่าอันนี้มันต่อกันอันนี้มันมีรูเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไหม
น่าจะใช่ เราต้องวางให้ถูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ไม่อันนี้ต้องมาอยู่ริมนี้พี่ต๋องเพราะเพราะอันนี้มันเป็นขอบอันนี้มีขอบ
อ๋อนี่มันเป็นขอบ ถูก ต้องเบี่ยงแล้วแหละ ต้องเอาออกมา
ต้องต้องเอาอันนั้นมาอันแรกอะ
วางลงก่อนเออ
เดี๋ยวก่อนก็เดี๋ยวก่อนเออก็วางเลยโอ้ยวางเลย
อึ๊บ
เอาตัวนั้นออกมาเอาไม่เอาตัวเอาขยับตัวนั้นเลยโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อันนี้ต้องอยู่ริมพี่ต๋อง
ถูกริมนะคะ นี่
ได้
ดูตรงผนัง
เออ พี่ต่องบอกเจ้าสีฟ้า โอ้โห
ทางสวยจ้ะ
เปื้อนเร็วนะสีฟ้าน่ะ
สวยดิ
เด็กมานั่งนี่ลอยมือเพียบเลยแหละ
สีดำมันจะไม่เป็นเหรอก็เหมือนกันนั่นแหละ
สีดำยังเป็นรอยเลย
<laughs> ไม่ลอยหรอกดำน่ะ ช่วยกันค่ะ คนละไม้คนละมือจ้า วันนี้แม่เพนช่วยไม่ได้นะ ไม่สบาย กลับมาจากเมืองไทยไม่สบายค่ะทุกคน ไข้แตก
ต้องแกะ
ฟังเสียงเลยค่ะไม่มีเสียงมาสามวันนี่วันที่สี่โอเคขึ้นนะคะ
อันนี้
ไข้แตก ไข้หวัดลงคอนะคะ กลับไทย เดือนหนึ่งกลับมาเราก็
เรียบร้อย
รีโนเวทร้านใหม่นะคะ ทาสีร้านใหม่นะคะ ติดรูปภาพติดอะไร เพิ่งจะติดได้นิดหน่อยเองนะคะ ก็ติดเท่าที่เราติดได้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องเปิดร้านแล้วนะ โอเค ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ เก่งมากทุกคนเก่งมาก
ถูกไหม
เออต้องดันกลับมาอีกทีนี้ <laughs>
นั่นแหละ หรือว่าจะให้มัน
ไม่ไม่เหลือเหลือดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครชอบนั่งตรงห้องน้
เหลือแผ่นใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ริม <laughs> เอาไปอีก
ำมันเห็นห้องน้ำ
เออ
เดี๋ยวหนูดันให้
โอเคดันมันออกมา
อืม
ออกไปนั่งตรง
เพราะว่าเราเริ่มวัดตั้งแต่ไอ้นั่นไปเนาะ มันไม่ได้สุด อืม
โอเคแค่นี้แหละกำลังดี
เอเย้ ตรงตั้งโชว์เดี๋ยวหาแนวมาตั้งโชว์ข้างๆ
ไม่ต้องตั้งเลือดคือไหลอยู่ว่าเลือดเลือด
มีมีมีตะปูนี่โอ้โหดูดีขึ้นเลยนะเอาบูธมาใส่เนาะ ตอนแรกลูกค้าบอกเออไม่มีบูธชอบนะแบบนี้เออ
อีกไม่เกินอาทิตย์ก็เดี๋ยวบูธก็ส่งแล้วอ่ะ เอาอันนี้เลย
<laughs> ตอนนี้มามาพรุ่งนี้มาเจอบูธเอ้าเจอแบบนี้โอเคขึ้นอีกกว่าเดิมเออ <laughs> ใส่แล้วดูดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้ไม่ใช่สองพันสามพันแปด
อืม บูธเราสั่งมาเมื่อประมาณเจ็ดอาทิตย์นะคะแม่เพ็ญสั่งก่อนที่จะกลับไทยนะคะ เพราะว่าตัวเก่ามันลอกถลอกออกหมดแล้วเนาะก็หลายปีตั้งแต่เจ้าของเดิมนะคะแล้วทีนี้เราก็ พอเก็บเงินได้นิดๆหน่อยๆเราก็เออเพื่ออยากจะเปลี่ยนออกไปนะคะเพราะว่าลูกค้าก็ทักเยอะแล้วนะคะทีนี้เราก็เปลี่ยนออกแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่ก็ดูโอเคขึ้นนะคะทุกคน รู้สึกว่า เราวัดได้พอดีเลยนะคะเนี่ยวัดได้พอดี สั่งออนไลน์นะคะเราสั่งในออนไลน์เว็บไซต์ของเฟอร์นิเจอร์โดยตรงนะคะเขาก็ถามความยาวความหนานะคะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราสั่งเท่าไหร่นะราคาบูธเรา
สามพันแปดค่ะแม่
ฮะ
สามพันแปด
สามพันแปดนะคะตัวบูธแล้วค่าส่งหกร้อยเนาะ
หกร้อยกว่า
สามพันแปดเหรียญ ราคาบูธทั้งหมด สามพันแปดร้อย เหรียญนะคะแล้วก็จะมีค่าส่งอยู่ที่หกร้อย หกร้อยเหรียญเพราะว่าอย่างที่บอกบูธเขามันหนักมากค่าส่งก็อาจจะแพงหน่อยนะคะ ก็เวลาเราติดเราก็ดูเหมือนโอเคขึ้นนะคะเป็นไงคะทุกคนดูดีขึ้นกว่าเดิมเนาะอืมก็ดีกว่าไม่เปลี่ยนนะคะดูดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ นี่คือร้านที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างจากที่พวกเรามาจากไทยนะคะเราก็มาคลีนทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วแล้วเราพร้อมเปิดให้กับลูกค้าแล้วนะคะ
ดินเนอร์ก็ยังไม่ติดสะพาน
อย่างนี้นะคะก็ เนี่ยค่ะก็ยังติดรูปภาพอะไรยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะก็คือแบบติดไปก่อนพอที่จะ เปิดรับลูกค้าไปก่อน พอได้วันที่เราแปะบอกลูกค้าแล้วว่าเราจะเปิดรับวันเปิดให้บริการให้วันไหนนะคะทุกคนนี่ก็คือข้างหน้าตรงนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะติดรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้านะคะ
แต่มันจะเข้ากันไหมที่บอกว่าน่าจะเข้ากันเนาะ หมายถึงตรง
ในหลวงของพวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่เข้าก็ไม่ต้องนั่งแล้วแม่ เอาออก
อันนี้จะติดตั้งอันเล็ก อันเล็กก็สั่งมาด้วยนะคะ เพราะว่าของตัวนี้มันเริ่มพังแล้ว
หรือเราจะลองงัดมันไหม
เราก็จะติดตั้งตัวเล็กด้วย
ไม้ออก
เดี๋ยวจะเอา ของเก่าออกนะคะ นานออกมาแล้ว
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึง อืม
บอกมันโจ้เอานั้นมาเลย
ปล่อยได้เลยไหมจ๊ะ
เอา เอาตัวเล็กเหรอ
ไปหาเลย
โอ้โอ้โอ้ขา
โอ้ระวังนะตำปูนะลูก เดี๋ยวมันจะได้แผล
นี่มีอ๋อมีมันมันยึด
ตัวเล็กมาตั้งเลยนะ โอ้ ขวดโหลแม่ แตกไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกแค่ร่วงหรือเปล่าแตก
เสียงเหมือนแตกเลย แตก แตกไปหนึ่งใบค่ะ ขวดโหล
ทิ้งไหมมันแตกทิ้งเนาะ
ทิ้งเลยลูกเพราะว่าของมันแตก ใส่มาใส่ อันเล็กมาแล้วค่ะ เราจะใส่อันเล็กเข้าไปแล้ว ระวังหลังเด้อ เอ้ยหลังเออ ยกยก
ตั้ง
ให้ดู
ติดค่ะอันนี้ ขอบไม้ฝั่งนี้ติดที่บอก ต้องตัดออกป่ะ ติดขอบไม้
ที่ต้อนรับลูกเรามาดู